สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครูนุ้ยก็มีเกร็ดความรู้มาฝากนักเรียนเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ว่า เอ๊ะ ตอนนี้ครูนุ้ยอยู่ที่ไหนนะ นักเรียนลองทายสิคะ ว่าวันนี้ครูนุ้ยสอนจากที่ไหนเอ่ย อ่า เราเข้าสู่บทเรียนกันเลยดีกว่าค่ะ เด็กเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับกิจกรรมที่ หนึ่งจุดสอง นะคะ ในครั้งที่แล้วนะคะ ครูให้นักเรียนสังเกตวัตถุรอบตัวเราใช่ไหมคะ วัตถุในชีวิตประจำวันที่นักเรียนเจอบ่อยๆ ใช้บ่อยๆ ใช่ไหมคะ เอาล่ะ หลังจากที่เรานะคะได้สังเกตวัตถุในชีวิตประจำวันเหล่านั้นไปแล้วนะคะ เอ๊ะจำได้ไหมนะว่าครูนุ้ยให้นักเรียนสังเกตอะไรไปบ้าง อ่า ลองคิดดูนะคะ หรือไม่นักเรียนก็เอาแบบบันทึกกิจกรรมในครั้งที่แล้วนะคะ มาเปิดดูประกอบไปด้วยได้นะคะ เดี๋ยวเราจะรวบรวมข้อมูลจากการสังเกตในครั้งที่แล้ว แล้วทำการตอบคำถามท้ายกิจกรรมค่ะ เราไปดูคำถามท้ายกิจกรรมกันเลยนะคะ สำหรับคำถามข้อที่หนึ่งนะคะ วัตถุที่ทำจากวัสดุเพียงชนิดเดียวมีอะไรบ้าง อ่าจำได้ไหมคะเด็กๆที่เราสำรวจกันไปแล้วสังเกตกันไปแล้วเมื่อครั้งที่แล้วนะคะ วัตถุที่ทำจากวัสดุเพียงชนิดเดียวได้แก่ ไม้บรรทัดใช่ไหมคะ กล่องดินสอ และหนังสือเรียนนั่นเองค่ะ ต่อไปคำถามข้อที่สองค่ะ วัตถุที่ทำจากวัสดุหลายชนิดมีอะไรบ้าง อ่าวัตถุที่ทำจากวัสดุหลายชนิดได้แก่ กระเป๋านักเรียน รองเท้านักเรียน และเข็มขัดนักเรียนนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ผลการสังเกตของนักเรียนได้เหมือนครูนุ้ยหรือเปล่า อ่า อย่าลืมตอบคำถามด้วยนะคะ ข้อสามค่ะ จากกิจกรรมนี้ค้นพบอะไรบ้างเกี่ยวกับชนิดของวัสดุที่ใช้ทำวัตถุในชีวิตประจำวัน หลังจากที่เราไปสังเกตมาแล้วเนี่ย นักเรียนค้นพบอะไรคะ เราจะเห็นว่าวัตถุบางชนิดนะคะทำจากวัสดุเพียงแค่ หนึ่งชนิด หรือวัตถุบางชิ้นก็ทำจากวัสดุมากกว่าหนึ่งชนิดนั่นเองค่ะ อ่า เพราะฉะนั้นนะคะจากกิจกรรมนี้นะคะ ค้นพบอะไรคะ วัตถุบางชนิดที่ทำจากวัสดุชนิดเดียวได้แก่ ไม้บรรทัด กล่องดินสอ หนังสือเรียนค่ะ และวัตถุบางชิ้นนะคะทำจากวัสดุหลายชนิดค่ะ ได้แก่กระเป๋านักเรียน รองเท้านักเรียน เข็มขัดนักเรียนนั่นเองค่ะ อ่า เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ข้อสี่นะคะ จากสิ่งที่ค้นพบสรุปได้ว่าอย่างไร เขามีให้คำมาให้เราเลือกสองคำนะคะ เด็กๆลองเลือกคำสองคำนี้ลงไปเติมนะคะ คำที่หนึ่งค่ะ หนึ่ง คำที่สอง หลาย วัตถุบางอย่างทำจากวัสดุเพียง หนึ่งชนิด หรือวัตถุบางอย่างอาจทำจากวัสดุหลายชนิดนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ส่งท้ายนะคะ อยากรู้อีกว่าเขาให้นักเรียนนะคะ ตั้งคำถามที่อยากรู้นะคะ เกี่ยวกับวัสดุในชีวิตประจำวันค่ะ เด็กๆลองตั้งคำถามกันเข้ามานะคะ ตัวอย่างคำถามของคุณนุ้ยนะคะก็คือ รองเท้าแตะทำจากวัสดุกี่ชนิดนั่นเองค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ หลังจากที่เราเรียนหน่วยการเรียนรู้นี้ไปนะคะ อ่า นักเรียนรู้อะไรเกี่ยวกับบทที่หนึ่งวัสดุรอบตัวเราบ้างนะคะ เริ่มตั้งแต่วัสดุ อ่า วัสดุคือสิ่งที่เอาไว้ใช้ทำวัตถุใช่ไหมคะ วัตถุต่างๆเนี่ยมีหลายชนิดเลยนะคะ อย่างเช่น ตุ๊กตา ช้อนโลหะ แก้วน้ำ แล้วก็ดินสอค่ะ ส่วนวัสดุที่เอามาทำเป็นวัตถุก็มีหลายชนิดเหมือนกันนะคะ อย่างเช่น ผ้า พลาสติก โลหะ ไม้ แก้ว หิน ยาง แล้วก็กระดาษค่ะ แล้ววัสดุเหล่านี้นะคะ ยังมีสมบัติต่างๆมากมายเลยค่ะ อย่างเช่น วัสดุบางชนิดมีสมบัตินุ่ม บางชนิดมีสมบัติแข็ง บางชนิดมีสมบัติใส ขุ่น หรือทึบนะคะ หรือพื้นผิวของวัสดุบางชนิดนะคะ ก็มีความมันวาว บางชนิดก็ไม่มันวาวค่ะ นอกจากนี้นะคะ ลักษณะอื่นๆ อย่างเช่น ความเรียบ ความขรุขระ ยืดได้หรือยืดไม่ได้ ก็ถือว่าเป็นสมบัติของวัสดุเช่นเดียวกันค่ะ เราสามารถที่จะจัดกลุ่มวัตวัตถุต่างๆนะคะ ตามสมบัติของวัสดุได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ และจากกิจกรรมที่ผ่านมาในครั้งที่แล้วนะคะ วัตถุแต่ละชิ้นนะคะ อาจทำจากวัสดุชนิดเดียว หรือวัตถุบางชิ้นนะคะ ก็อาจทำจากวัสดุหลายชนิดก็ได้ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ จากที่เราเรียนรู้บทที่หนึ่งวัสดุรอบตัวเราไปแล้วนะคะ ได้ความรู้เกี่ยวกับวัตถุและวัสดุมากมายเลยใช่ไหมคะ หน่วยต่อไปบทต่อไปเราจะเรียนเรื่องอะไร ยังไม่บอกนะคะ แต่แอบเห็นบางคนอ่านหนังสือล่วงหน้าแล้วเก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาเจอกันครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ